สวัสดีค่ะ จากครัวสมพร เมธีสกุลกาญจน์นะคะ เมนูนี้นะคะจะเป็นเมนูไข่ นี่เลยไข่ต้มแล้วปอกเปลือกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นแล้วคิดว่าเป็นเมนูอะไรคะ นี่ขาวจั๊วะเลย วันนี้นะคะจะเป็นเมนูไข่ลูกเขยนี่นะคะ ก็จะมีหั่นหัวหอมแดงซอยไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีมะขามเปียก อันนี้จะเป็นน้ำส้มมะขามนะคะ แล้วก็มีพริกแห้งเดี๋ยวจะนำไปทอดนะคะ นี่เลยเครื่องครบแล้วนะคะ ไปทำการทอดไข่กันก่อนเลยนะคะ ทอดทั้งลูกเลยจ้า นี่นะคะเราก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณนี้นะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า อันนี้จะเป็นไข่ไก่นะคะ วันนี้ใช้ 6 ลูกเลย นี่นะคะเราก็เปิดไฟอ่อนทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าไข่จะเหลืองนะคะ เปิดไฟแรงเดี๋ยวไข่จะแตก นี่จะเป็นไข่ไก่นะคะ ก็ต้องค่อยๆทอดนิดนึงนะคะ ใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ เมนูไข่ลูกเขยนี่นะคะ อร่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำราดกันทีหลังนะคะ ก็ทอดไข่ให้เหลืองก่อน เปิดไฟอ่อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลยจ้า ไข่ลูกเขยทำน้ำราดอร่อยก็อร่อยนะคะ นี่เริ่มแตกแล้วนะคะ ถ้าเป็นไข่เป็ดจะไม่ค่อยแตกนะคะ ไข่นะคะ ถ้าเป็นไข่ใหม่ก็จะปอกไม่ค่อยร่อนนะคะ นี่จะเป็นไข่ออกจะนานหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ปอกได้สวยงามเลย นี่นะคะ เรื่องเหลืองแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็จะทอดประมาณนี้นะคะ จะเสียงดังนิดนึง รถวิ่งบนถนนนะคะ ก็ให้เหลืองทั่วใบเลยนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ตักไข่ออกพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยนำมาผ่ารอให้เย็นก่อนนะคะ เราก็มาทอดพริกแห้งก่อนนะคะ ทอดให้พอเหลืองกรอบๆพอ นี่นะคะเราก็ได้แล้วนะคะสำหรับพริกทอดนะคะ มาค่ะเราก็มาทำน้ำราดกัน อย่างแรกเลยก็คือเจียวหัวหอม ให้หอมนะคะ ให้ออกเหลืองๆนิดๆนึง เจียวหอมนะคะ ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย นี่ก็เจียวไปเรื่อยๆนะคะ ให้เหลืองอีกนิดนึง นี่นะคะ ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะตักออกพักไว้นะคะ หรือใส่ปรุงรสในนี้เลยก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำตาล ก็จะมี3รสนะคะ เราก็ชิมนะคะ ก็จะมีหวาน เปรี้ยว แล้วก็เค็มนิดๆนะคะ เคี่ยวให้น้ำเหนียวๆหน่อยหนึ่งนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยจ้า นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไข่ลูกเขยจะอร่อยก็อยู่ที่น้ำราดนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่หัวหอมที่เราเจียวไว้ลงไปเลยนะคะ พร้อมพริก เราก็จะใส่ไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะนำไปราดในไข่ที่เราผ่าไว้นะคะ นี่จ้า นี่ไข่ผ่าไว้แล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำที่เราเคี่ยวเมื่อกี้นี้นะคะ มาราดลงไปเลยจ้า นี่ ไข่ลูกเขยจากครัวสมพรนะคะ อร่อยอร่อยจ้า ราดให้ทั่วเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟนะคะ อร่อยๆนะคะ วันนี้ไข่ลูกเขย ฝีมือแม่สมพรนะคะ แล้วก็โรยผักชีลงไปนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะสำหรับเมนูไข่ลูกเขย นี่จ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมีเมนูอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ